สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาตามกันต่อครับแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนาพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะ ครับ สาม มกราคมหกสิบเจ็ดครับงวดว่างหัน ที่ผ่านมาเด้อครับผมยี่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาเลขพอเขา อ่าตัวร่องครับพี่น้องเนาะ คือห้าแล้วก็ หลักหน่วยเข้าที่ห้าครับผม เลขชุดวิ่งเข้าที่เจ็ดศูนย์ครับพี่น้อง ครับมาตามต่อให้พี่น้องซีเด้อครับผม ครับเลขพ่อเสริฐอย่าเพ้อครับพี่น้องเด่นลองกัน เลขวิ่งอ่าเลขวินหรือว่าเลขวิ่งลูดครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อเสริฐ นำเชียร์ พารวยกับขอขอบพระคุณพ่อเสริฐเด้อครับผม ครับไปรับชมรับฟังเลขพอกันเลยครับ พ่อเสริฐครับ
ครับผม
นำเชียร์ พารวยสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องทุกที่
ครับพ่อ สวัสดีปีใหม่ครับพ่ออยู่ดีไม่แห้งเด้อครับพ่อ
ครับผมครับผม
ครับ
มาตามแนวทางเข้าต่อไปจักสิออกเมื่อนี้แท้กันก็คือคำนวณแต่วันที่ยี่สิบเก้าคนนี้เอง
ครับผมจะเป็นวันที่สามนี่แหละพ่อครับผม
เออเออ
ครับผม
เลขเลขจนเก้าวันเหรอคำนวณแต่วันที่วันที่เกินยี่สิบเก้า
คำเนินตั้งแต่เลขออกแล้วนะครับผม
แม่น เอา
ครับ
อ่าพอเสร็จเขียนเป็นวันที่หนึ่งก็เอาเปลี่ยนเป็นวันที่สามซะก่อนเนาะเออ
ครับพ่อครับวันที่สาม
โอเค ลาวพัฒนาวันที่สามมกราคมปีหกเจ็ดเอาตอนรับปีใหม่พี่น้องเอฟซีเฮา
ครับผม
อ่าวิ่งเด่นเก้า
วิ่งเด่นเก้า
รองห้า
รองห้า
กันหก
กันหกครับผม
อ่าวิ่งรูดหกกับสี่
วิ่งลูดหกกับสี่
วิ่งหกสี่หลักหน่วย
ครับผม
หลักหน่วยหกสี่
หกสี่
ห้าสอง
ห้าสอง
เปลี่ยนไปอยู่ที่หกกับสี่
ครับผม
อ่าชุดวิน
ชุดวิน
เก้าสองสี่
เก้าสองสี่
ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหก เจ็ดแปด
อ่าตัวโยงด้วยกันนะเก้าโยงใส่สี่ สองโยงใส่เจ็ดห้าโยงใส่หก
ครับผม
อ่าแล้วก็อ่าชุดจับคู่ จับคู่บน
ครับผมสองตัวบน
อ่าพ่อเสือจะจัดให้ทั้งช่อง จัดให้ทั้งช่องนี่เอายางละหกหางพอ
ครับ
อ่า เอฟ ซี ทั่วไปก็จะได้ประมาณแปดเก้าหางแต่ว่าเอาทั้งช่องเนี่ยประมาณหกหางเอาสี่สี่
สี่สี่
ห้าหก
ห้าหก
สี่หก
สี่หก
แปดศูนย์
แปดศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
แล้วก็ สามหก
สามหกครับผม
อ่าเน้นไปอยู่ที่ เน้นไปอยู่ที่ห้าหกกับสี่หกสายบน
ครับผม
ตอนแรกพ่อเสริฐเน้นซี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 มาออกรัฐบาลไทยเราพ่อเสริฐเริ่มบ่เน้น
อ๋อครับผม
พอเฮ็ดเฮ็ดเท่าที่ยี่สิบเก้าเลย
ครับมันออกซีซีแล้วครับ
ว่า ให้บอกซีซีก็เลยเอาตอนกับกับกับนี่อยู่ในชุดอ่าหกตัวนี่แหละแต่ว่าเน้นให้สี่หกกับห้าหก
ครับ
อ่า หาล่าง เก้าสี่
เก้าสี่
อ่าเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
สองสี่
สองสี่
แปดแปด
แปดแปด
หกหก
หกหก
เจ็ดหก
เจ็ดหก
อ่าพ่อเสริฐเน้นไปอยู่ที่อ่า อ่าหกหกกับเก้าสี่นะ
หกหกกับเก้าสี่ครับผม
หกกับเก้าสี่ อ่าเพราะพ่อเสริฐมีความมั่นใจว่าเลขเลขห้ากับเลขหกมันจะเห็นแต่ว่าพ่อเสริฐมักรักหน่วยสี่งวดนี่
ครับพ่อ
หาชุดสามตัวให้ไปลงทุนมาเนี่ย
สามตัวบนครับผม
เก้าห้าหก
เก้าห้าหก
หกสี่สี่
หกสี่สี่
เจ็ดหกหก
เจ็ดหกหก
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
อ่าชุดที่ตัวนี้คือตัวที่เน้นมาในตัวสำรองก็สี่เจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ด
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
สามหกหก
สามหกหก
อ่ามีแค่นี้ล่ะ อ่าให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นโศกมันต้นต้อนรับปีใหม่
ครับพ่อ
อ่าใจจริงตอนแรกพ่อเสริฐว่าจะเน้นจะเน้นซีซีเข่งเข่งไงบัดนี้มันออกไทยแล้วก็ได้เอากระซ้างหัวต่อสน
ครับ สี่สี่
ตัวที่พ่อเสริฐชอบพ่อเสริฐชอบส่วนตัวก็อาจจะเป็นห้าหกกับหกหกเด้อเลขเด้อ ชอบส่วนตัว
ห้าหกกับหกหก
อ่านี่คือชอบส่วนตัว
ครับผม
เอาเอาตามเลขเล่นเลขว่องเลขกันนั่นแหละอ่าพ่อเสริฐก็วิ่งรูดก็วิ่งรูดหกไข่
ครับส่วนตัว ครับ
หลักหน่วยหลักหน่วยก็ยังเป็นหกกับสี่
หลักหน่วยเดินดีนะครับพี่น้องหกสี่ห้าสอง
หลักหน่วยเดินดีหลักหน่วยซื้อว่าเดินดีแล้วก็สองตัวที่สี่ให้ก็รู้สึกว่ามามาตัวหนึ่งตลอด
ครับ ครับแมน
อืม
เอานี่แหละครับพี่น้องครับผม หนาวบ่พอมื้อนี้
อ่าเมื่อนี้ตอนแรกเมื่อหนาวตอนเดียวนี้พอเสือนั่งอยู่นี่เริ่ม
เป็นห่วบ
เริ่มคนที่ลุกแล้วเริ่มชินเย็น
เออแมนอยู่ครับผมเป็นห่วบเย็นๆเนาะ
อ่ารัฐบาลไทยอ่าต่องวดอ่า อ่าเลขทูบอ่าเลขทูบงวดที่แล้วเนี่ยมือสุดท้ายที่พ่อเสริฐไปเปิดพุ่มน่ะ
ครับผม
รัฐบาล อ่ามือสุดท้ายไปเปิดอ่าไปเปิดพุ่มแล้วอ่าไอไอไอขันหาน่ะขันหมากขันผู้ที่ไปถวายปู่น่ะ ทูบมือผู้ที่ทำพิธีบ่ได้จุดวันนี้แม่บ้านมาจุดมือสุดท้ายมือเลขออกได้สี่ศูนย์สี่เต็มเต็ม มาเอฟซีกัน
โอ้
บางคนก็ลงท่านบางคนก็บ่ท่านบางคนก็ว่าเต็มก็ก็รู้สึกว่าได้อยู่
ภูมินี่เป็นภูมิที่ว่าเพิ่นมี ได้หลายอันบ่พอที่พ่อ ไปที่ว่าเป็นนั่น เป็นองค์เป็นองค์หรือว่าคนละอัน
แม่ที่ที่ที่พ่อไอ้ไอ้เสื้อผ้าเพิ่นมาเปิดให้ล่ะเพิ่นเปิดให้แล้ว
ครับ
อ่าก็เขาก็จะสร้างสำนักตรงนี้ล่ะเพราะว่าถ้ามันอยู่ได้ไปเป็นกันได้ยินอาจจะได้ยินข่าวดีภายในเดือนนี้ล่ะ มกรานี่ล่ะ
ธูปนี่จะจุดอีกตอนไหนพ่อนี่
อ่า มาทุบจุดละจุดจุดขอพรต่อเพิ่นละเพิ่นได้ให้มาแล้วจุดละ
โอ้จุดแล้วบ่ครับผม
อ่าจุดละ ก็ก็จุดละเพิ่นก็ให้มา ก็ให้มาก็อ่า อ่าพ่อเสริฐจุดกับแม่บ้านนะแม่บ้าน แม่บ้านเพิ่นเพิ่นขอเป็นเลขบนเพิ่นได้อ่าสามห้าสี่
สามห้าสี่
อ่าแต่ว่าของพ่อเสริฐจุดขอเป็นเลขล่างเนี่ยเพิ่นได้ศูนย์อะไรห้าศูนย์เจ็ด บัดนี้แม่บ้านฟันธงให้ว่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์น่าจะเห็นว่าท่าน
ครับผม
ฟันธงที่ศูนย์เจ็ดเด้อเลขเลขเจ็ดสบันให้
เลขธูป
สำหรับ พอปู่เพิ่นให้งวดที่แล้วเพิ่นก็รู้สึกว่าอ่าตอนตอนที่ไปนั่งอ่ะเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้เว้าตรงๆเพิ่นให้ล่างเก้าศูนย์เม็ดเดียวล่างมันออกแปดเก้า
ครับ
อ่าแต่ว่าปัจจุบันมันจุดธูปละมันเป็นสี่ศูนย์สี่มันออกออกสี่สี่ออกเลขบน เพิ่นเกือบไปทั้งบนทั้งล่างน่ะแต่ว่างวดก่อนงวดงวดที่ว่าทำพิธีงวดก่อนที่ว่าเพิ่นให้แปดห้าหกอันนั้นอันนั้นมันมันตรงอยู่แต่มันออกตัวหน้า
นี่แหละครับพี่น้อง ครับ
เพิ่นว่าจะให้หางวดติดแล้วหางวดแล้วเพิ่นให้ขึ้นองค์ เพิ่นให้ขึ้นองค์ให้เพิ่นหางวด อ่ะตอนนี้ก็เป็นงวดแรก
อืม สามห้าสี่ห้าศูนย์เจ็ดครับผม หรือว่าฟันลางประมาณศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่แหละครับผม
แล้วพี่น้องจะไปตามเล่าก็ลองเบิ่งแต่ว่าแต่ว่าขอเป็นรัฐบาลไทยล่ะขอต้องงวดเพิ่นไว้
ครับ
อ่าแต่ว่าเลขคำนวณพอเสือกะอ่าคำนวณแล้วมื้ออื่นก็จะวิเคราะห์น่าจะลงช่องได้อ่ามื้ออื่นถ้าว่างก็ตอนเย็นก็เอาเอารัฐบาลไทยไปลงเลยก็ได้
ครับพ่อ
บ่เป็นหยัง
ครับผมเอาตามนั้นเด้อครับผม
อ่า เอฟ ซี เพิ่นส่งมาลำเมื่อเด้อ
ครับพ่อรัฐ แนวทางลาวพัฒนาครับผมสามมกราคมหกสิบหก รบกวนพอสำนีเด้อครับพ่อขอบพระคุณพ่อเสริฐ
ครับผมครับครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขของพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาครับผม เผลอบ่ได้เด้อครับพี่น้องวิ่งเด่นเก้ารองห้ากันหกครับผม ครับสายวิ่งลูดก็คือหกกับสี่ครับพี่น้องเนาะ หลักหน่วยเดินดีครับผมหน่วยบนล่างหกสี่ห้าสองครับหกสี่ห้าสอง ครับถ้าเป็นหน่วยล่างก็ถือว่าเป็นหลักร้อยได้ครับพี่น้องเนาะหกสี่ห้าสองครับ เอาชุดวิ่งครับผมเก้าสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับ จับคู่บนที่พอเพิ่นเน้นๆให้ก็มีห้าหก สี่หกครับพี่น้องครับผม เลขล่างก็จะมีเก้าสี่แล้วก็หกหกครับผมที่ตัวเน้นๆครับสามตัวบนครับเก้าห้าหก หกสี่สี่ เจ็ดหกหก และสี่เจ็ดหก ครับที่ตัวเน้นเด้อครับผมแถมเลขธูปครับพี่น้องเนาะครับติดไว้ทั้งไทยทั้งลาวเด้อครับผม สามห้าสี่และ ห้าศูนย์เจ็ดครับ ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนากับพ่อเสริฐ สาม มกราคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ